สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนตอนนี้ <laughs> ตอนนี้
หยุด
ตอนนี้อยู่ที่ร้านส้มตำที่ข้ามเรือมาฝั่งท่าเรือวัดสุวรรณนะคะ วันนี้มาเลี้ยงส่งเจมส์นะคะ จะ
เลี้ยงนะครับเลี้ยง
มาเลี้ยงส่งก็คือกินเลี้ยงไม่ได้เป็นคนเลี้ยง
เออไม่เป็นไรอัดไปก่อนอัดไปก่อน
<laughs> เจมส์จะไปอเมริกาแล้วค่ะจำได้ไหมคะว่าคลิปที่แล้วคือเจมส์ไหน เจมส์คนนี้คือคนที่ไม่ไม่เคยขึ้นเรือข้ามฟากแล้วก็ไม่เคยไปเอเชียทีมาก่อนแล้วก็พาไปครั้งที่แล้ว
แล้วก็ไม่ใช่เจมเหย่ครับเจมเจมเหย่ไม่ใช่
เอ้ยกูตีนเหรอ อันนี้มันก็มา
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มากับไอ้เหี้ยหัวเกรียนครับ
เราทำไมช็อปไปผมยาวขึ้นเลยจากวันนั้นไม่เคยยาว
ไอ้หัวเกรียน
ผมไม่ยาวขึ้นเลย
กูสั่งกูเขียนไปในกูเขียนลงไปในบิลหมดแล้วนะทำไมมัน
บ่นอะบ่น บ่นเนี่ยคือบ่นวันนี้มา คือเจมส์ช้ามากมัวแต่ซ้อมลีดในรุ่นน้องก็ ทำให้ อดแดกไปหลายเมนูกันเลยทีเดียวก็คือว่าคือว่าเจมส์อยากมากินมากใช่ไหมก่อนไป
มั่ว
ม่วงแล้วท็อปอ่ะ ตลกมากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรออาหารมาแล้วถ่ายไปบ๊ายบาย